ตัวนี้คือเบี้ยแก้นะหน้าทอง เป็นรุ่นแรกของเบี้ยแก้นะหน้าทอง
เบี้ยแก้เหรอคะ
เป็นรุ่นแรกที่อาจารย์ประสูติสร้าง
อืม ค่ะ
เบี้ยแก้นะหน้าทองเนี่ยเหมือนกับว่า ผสมระหว่างเบี้ยแก้ ซึ่งคนปกติมักจะเคยได้ยินเรื่องเบี้ยแก้ แต่เบี้ยนะหน้าทองเนี่ยเป็นครั้งแรก
อืม
อาจจะไม่มีใครเคยได้ยิน
ค่ะ <chuckles>
สูตรนี้เป็นสูตรตำราลับของอาจารย์สูตร
อ๋อค่ะ
อาจารย์ท่านเนี่ยเสกตัวนี้เนี่ยเสกวัตถุมงคลตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เสมือนลงนะหน้าทอง เหมือนกับที่ท่านเป่าเข้าไป
อืมเหมือนที่เป่าเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาถึงก่อนเรามาพูดถึงก่อนว่าวัสดุหรือว่าวัตถุเนี่ยมวลสารที่นำมาสร้างเบี้ยแก้ตัวนี้
อา ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ
มาอะไรบ้าง
โอเคค่ะ
หนึ่งเลยก็คือตัวเบี้ย เบี้ยที่เห็นเนี่ยเป็นหอยน้ำเค็ม
อ๋อค่ะ
มาจากประเทศอินโดนีเซีย
อ๋อ ไม่ใช่ที่บ้านเราด้วยนะคะ
ที่บ้านเราไม่มีแล้วหอยแบบนี้ หอยตัวนี้เนี่ยเป็นหอยที่เอามาจากอินโดนีเซีย
อ๋อค่ะ อื
แล้วก็ข้างในเนี่ยข้างในเบี้ยเนี่ย
ม
ข้างในเบี้ยแก้เบี้ยแก้ทุกชนิดเนี่ยข้างในจะมีประหลอดสำเร็จ
ค่ะ อืม
ประหลอดสำเร็จเนี่ยโบราณจะหาประหลอดสำเร็จได้เนี่ยต้องใช้ซากสัตว์ไปดักตามป่าช้าเพราะว่าประหลอดเนี่ยจะกินของเน่าเปื่อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
จะกินซากพืชซากสัตว์
เหรอคะ ตัวนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
คือพอได้ประหลอดมาแล้วเนี่ยต้องทำพิธีหุงอีก เรียกว่าพิธีหุงประหลอด
เหรอคะ
ถึงจะให้ประหลอดเนี่ยแข็งตัวขึ้นมา
อ๋อค่ะ
เพราะเขาสมัยก่อนเขาถึงเรียกว่าประหลอดสำเร็จ ในเบี้ยแก้ทุกทุกอันเลยเนี่ยจะมีประหลอดสำเร็จอยู่ในเบี้ย
อ๋อ
ประหลอดสำเร็จเนี่ยชื่อก็บอกแล้ว คือจะให้คุณในเรื่องของความสำเร็จสมปรารถนา และคนที่มีประหลอดสำเร็จสมัยก่อนถือว่าจะมีฤทธิ์มีเดช ก็คือเหมือนกับมีอำนาจ มีเดชมี บารมีเหนือคนอื่น มีอำนาจเหนือคนอื่น
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ไอ้ประหลอดสำเร็จเนี่ยสามารถกันคุณไสยสามารถกันสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย
เหมือนคนที่ไปโดนของมา
ใช่ คือถ้ามีเบี้ยแก้เนี่ยก็ถึงเรียกว่าเบี้ยแก้ไง ก็คือจะแก้ของอัปมงคล
อ๋อค่ะ
แก้ไสยดำแก้คุณไสยกันของพวกนี้ได้
อ
นี่คืออำนาจขอืงประหลอดประหลอดเอ่อสำเร็จ
ม ปลอดสำเร็จนะคะอืม
ครับจากประหลอดสำเร็จเนี่ยที่บรรจุอยู่ในเบี้ยที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
จะมีชันโลงเขาเรียกว่าชันโลง อุด
ชันโรง
อุดปิดปิดรูตัวนี้คือตัวชันโลง
เป็น ตัวนี้เหรอคะอาจารย์
ชันโลงเนี่ยเป็นสัตว์เป็นสัตว์ตระกูลผึ้ง
อ๋อเป็นสัตว์เหรอคะ
แต่ว่าจะเล็กกว่าผึ้งสักสองสามเท่า
อ๋อค่ะ
ก็มีตัวตัวผึ้งหลวงอ่าจะมีตัวพญาตัวนางพญาตัวผู้ผึ้งงานเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะสร้างเป็นรังขึ้นมา
อ๋อค่ะ
เราเนี่ยอันนี้จะเป็นอยู่ในดิน ปกติเขาจะมีรังอยู่ในดินก็มีในโพรงไม้ก็มี
อ๋อค่ะอาจารย์
แล้วเราเนี่ยจะไปเอาขี้ของมัน ถ้าคนทางอีสานจะเรียกขี้สูตร
ค่ะ
ตัวขี้มันจะออกดำๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือเป็นยางไม้ผสมกับขี้ของไอ้ตัวตัวชันโลงใช่ฮะ
ที่เราเห็นดำๆตรงนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
เนี่ยแหละ
อ๋อ
มันจะเหมือนขี้ผึ้ง อันนี้เป็นพักกิ่ง
อ๋อตัวนี้ค่ะ
พักกิ่งที่เขาจะเอาชันโลงเนี่ยอุด เพราะคนโบราณเชื่อว่าชันโลงเนี่ย เอ่อเป็นวัตถุอาถรรพ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของ ป้องกันไฟ ป้องกันคุณไสย
อ๋อค่ะมหาอุดอื
มหาอุดแคล้วคลาด เขาก็เลยนำมาใช้ในในการทำเครื่องราง
ม
ซึ่งคนรู้จักมานานแล้วชันโลง
อืม
แต่ถ้าเป็นคนคนทั่วไปที่ใช้เนี่ย บางทีเขาก็ไปอุดท้องเรือ เอาไปอุดแคน
ค่ะ อ๋อเป็นตัวเดียวกันเหรอคะอาจารย์
แคนที่เขาเป่าตัวเดียวกันตัวนี้เนี่ยจะออกดำๆแล้วจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆเกสรน้ำผึ้ง
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
บางทีก็ไปอุดหน้ากองก็มี ก็คือเหมือนกับเหมือนเหมือนกาวสมัยก่อนอะ
ค่ะค่ะ
สมัยก่อนเราไม่มีกาวเขาจะใช้ตัวชันโลงเนี่ยเข้าไปอุด
ค่ะ
คุณวิเศษของเบี้ยแก้เนี่ยปกติแล้วอย่างที่ผมบอกก็คือไว้กันกันพวก
ของอัปมงคลเรื่องอัปมงคลต่าง
ของอัปมงคล แล้วก็สามารถแก้คุณไสยสามารถที่จะป้องกันแล้วก็ทำน้ำมนต์ได้ด้วยทำน้ำมนต์แก้ของหรือว่าคนโดนของได้
ๆอืม ค่ะ
แล้วก็พออาจารย์สูตรเนี่ย
ทำน้ำมนต์นี่คือเอาไปแช่น่ะ
แช่น้ำมนต์เลยอาราธนาลงไปในน้ำแล้วก็ทำเป็นน้ำมนต์และอาจารย์สูตรเนี่ยนอกจากเป็นเบี้ยแก้แล้วอาจารย์สูตรยังใช้วิชานะหน้าทองของอาจารย์เนี่ย
แล้วก็ อ๋อค่ะ
เสกลงมาในณตัวนี้ไอในเบี้ยตัวนี้ด้วยถึงเรียกว่าเบี้ยนะหน้าทอง อาจารย์พูดว่าถ้าใครก็แล้วแต่ ไม่สามารถที่จะไปให้อาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ลงทองหรือว่าเป่าทองเข้าตัวได้
เป่าทองได้
พกเบี้ยหน้าหน้าทองของอาจารย์ก็เสมือนให้อาจารย์เนี่ยเป่าทองลงตัวเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
ครับคืออาจารย์พูดไว้อย่างนี้เลยและตัวนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นรุ่นแรกของอาจารย์สูตรแล้วก็เป็นตำรับลับของอาจารย์ท่านเสกมา
อืม ค่ะค่ะ
นอกจากเป็นเบี้ยแก้แล้วยังเป็นเบี้ยหน้าหน้าทองด้วย